ครับสวัสดีครับผม ครับผมวันนี้ บรรยากาศยามเช้าครับผมเจอกันเหมือนเดิมครับผมอ่าอำนาจโซล่าเซลล์หรือว่าอำนาจน้องเอสวนเกษตรบ้านไร่ครับวันนี้มาแบบลูกทุ่งเลยถอดเสื้อเลยครับผมวันนี้ถอดเสื้อเลย วันนี้จะมาพาชมสวนครับผมหลายๆคลิปเนี่ยลงไป อ่าสอนอ่าการทาบกิ่งแล้วก็สวนเกษตรผสมผสานเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆคนอยากเห็นเหลือเกินว่าสวนผมมีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยววันนี้เบื้องต้นให้ชมตัวนี้ก่อนเลย วิธีการทาบกิ่ง อ่ะตัวนี้มาใกล้ๆ นี่ครับผม อันนี้เป็นผลผลิตที่เราได้ทำลงมือทำนะครับผมสะเดาเนี่ยสะเดาจืด เนี่ยสะเดาจืด อันนี้เวลาสองเดือนกว่าๆครับผมเนี่ยเก็บยอดต้มกินได้แล้วเหมือนที่ผมอ่าได้บอกไว้เลยว่า อ่าคนไหนมีสะเดาขมแล้วเอาสะเดาจืดมาทาบเนี่ยสองเดือนเนี่ยผมให้เดินมาเก็บยอดกินได้เลยนะครับ เก็บไปต้มกินได้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยให้ดูนี่ครับผมรอยทาบ นะถ้าใครเป็นเอ่อเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยหรือคนไหนติดตามตัวผมเนี่ยเห็นแน่นอนวิธีการทาบในคลิปก่อนเนี่ยสะเดานะครับ สองเดือนกว่าเก็บเก็บยอดอ่าต้มกินได้แล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมสวนอ้อมๆสวนผมว่ามันมีต้นไม้ต้นอะไรบ้าง ว่ามีพืชพันธุ์อะไรบ้างที่ผมจะ ปลูกไว้ในสวนเป็นแนวทางไป